สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok EXE นะครับ วันนี้ผมพ่อค้าสาย Agi คนเดิมนะครับ ตอนนี้เลเวล แปดสิบห้า แล้ว เลเวล แปดสิบห้า ข้อดีของเลเวล แปดสิบห้า ก็คือสามารถกด Berserk Potion ได้นะครับ ก็คือจะเร่งที่จะทำ เอ เอส พี ได้สูงที่สุดนั่นเองนะครับ สูงที่สุดก็คือเร็วตีเร็วที่สุดนะครับ ก็เลยจะมาทำ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ให้ดูนะครับว่ามันยากง่ายแค่ไหน ขั้นแรกนะครับ ดูไอเทมกันก่อน ไอเทมที่ผมใส่ก็เหมือนเดิมฮะรองเท้ากากาการ์ดอารามนะฮะ ไม่เกี่ยวกับ Agi ใดๆทั้งสิ้น หรือจะไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ฟอสฟิตนะครับ เป็นเสื้อธาตุน้ำฮะ ใส่มาทั้งชาติครับ ก็ใส่ตัวนี้แหละ แล้วก็อันนี้เป็นฮูดเรดิกเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง ไอเทมก็ เครื่องประดับเป็นเซตฮูก อันนี้จะแพงนิดนึงครับ แต่ก็ จำเป็นนะสำหรับคนที่จะเล่นสาย Agi เยอะๆอย่างผมเนี่ย เพราะว่ามันตีเพลินมากๆ ออกทั้งสายฟ้า ออกทั้ง Double attack ฮะ ส่วนขวาน ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้ ขวาน Orc นะฮะบวกเจ็ด ซึ่งความพิเศษของขวานอันนี้นะครับ ก็คือออกจะพิเรนหน่อย ก็คือใส่การ์ด เอส เอส สองใบนะฮะ Soldier Skeleton เนี่ยฮะ เป็น บวก Critical Rate ที่อ่ะ Critical เก้าเปอร์เซ็นต์ สองใบก็น่าจะเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นงูดำฮะ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีด้วย Double Attack ก็คือ Double นั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็นมดขาวบวก Attack ยี่สิบ นะฮะ โดยรวมแล้วมัน Attack มันค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่อยากให้ดู เอส พี ดี มากกว่า ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อาวุธมากมาย สุดท้ายก็ น่าจะใช้อันนี้แหละฮะ ถูกใจสุดแล้ว เพราะว่ามันตีออกทั้งขี้ออกทั้ง Double Attack มีสายฟ้าด้วย มีโอ้โหเยอะแยะเลยฮะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเมืองอัลเบต้านะครับ ก็คือท่าเรือเมืองพ่อค้านั่นเอง วิธีที่จะไปถึง เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่ยากเลย บอกได้เลยฮะ อ่ะ เมื่อกี้เพิ่งเลเวล แปดสิบห้า ด้วยซ้ำไป ก็ คิดว่ามันได้สูงสุดแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อ่ะ จริงๆไม่ใช่เลย เดี๋ยวจะลองดูนะครับ อ่ะ ตอนนี้กด Berserk Potion ไปแล้ว เอส พี ดี มัน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อ่า เราลองกด buff ของ Blacksmith นะครับ แต่แดน แต่แดน นี่นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้ว อ่าฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วนะครับ เรียบร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดี๋ยวเราจะ มา เอ บี นะครับ ลอง เอ บี แต่แดน เอ บี เรียบร้อยฮะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แล้วนะครับ ของก็ไม่ได้มี เอ จี อะไรมากมายนะครับ <laughs> ตอนแรกคิดว่าต้องใส่เซ็ตเสื้อกล้ามกางเกงในหรือว่าหูเปโกะอะไรมากมายฮะ ตอนนี้ไม่ได้ใส่หมวกอะไรทั้งสิ้นก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกิน นี่ครับ น้ำยา เอ จี สิบ เลยนะครับ อ่า น้ำยา เอ จี สิบ อ่า จะวาร์ปไปที่เกาะเต่าไปตีเต่านะครับ เพราะว่ามอนมันเยอะดี จะตีให้ดูว่า เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย มันตีเร็วแค่ไหน โอเค เอ บี อย่าเพิ่งหมดนะจ๊ะ เอ้ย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  ผมไม่ได้จะอยู่ตรงนี้ โอเค อ่ะฮะ ใครซิปอะไรมาไม่รู้แล้ว ตอนนี้มาลองขวานให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนว่า มันเร็วแค่ไหน มันตีรัวแค่ไหน นี่นะครับ โอเค ตอนนี้ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ใครเอ่ย อ๋อ อ่า คนนี้เคยเห็นฮะ อ่ะ เดี๋ยววิ่งหนีก่อน จะลองขวานให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนนะครับ ทำคลิปอยู่จ้า ลองดูนะครับ อันนี้คือ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ จะตีได้ความเร็วประมาณนี้ วันนี้คอมอาจจะแหลกนิดนึงฮะ ก็ ลองดูกันนะครับ โอเคครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แล้ว เราก็ไปบัฟ เอ จี กันเลยดีกว่านะครับ อ่า นี่ครับ <laughs> มันถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้แบบง่ายๆเลย เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ฮะ ความเร็วในการตี เปลี่ยนตัวดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันตีเร็วขนาดไหน แล้วก็ขวานนั้นเนี่ยที่บอกว่าใส่การ์ดคลิแล้วก็งูดำเนี่ยมันออกบ้างหรือเปล่า อ่า ถ้าเกิดไม่ออกก็ไม่ต้องทำตามผมนะครับ นี่ฮะ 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 ลองดูนะครับ <laughs> เล็กอาทิน่าก็ติด Double Attack ด้วยฮะ ดีมาก นี่ลองดูนะครับ นี่ครับ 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 มันไหมครับ <laughs> อ่า เอ พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ลองดูนะครับ นี่ขวานคลิ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ ขวานคลิอันนี้เป็น อ่า สอง เอส เอส หนึ่ง งูดำ แล้วก็หนึ่ง เอ็น ดี นะครับ ก็คือ อ่า บวก Attack ยี่สิบ ข้อดีของมันก็คือ มีทั้ง Double มีทั้ง เอ่อ ตีคลิด้วย แต่ข้อเสียของมันก็คือ damage มันจะน้อยไปนิดนึง แต่ถ้าเกิด เรามาดูที่ข้อดีของมันเนี่ย ผมว่ามันโอเคนะครับ ยอมรับได้ <laughs> โดยที่ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่หมวกอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เอ เอส พี ดี ยังไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่า ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิด อ่า มันมีถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด จริงๆเนี่ย ผมอาจจะหาไอเทมที่แบบบวก เอ จี เยอะๆมา ทำให้มันถึงได้นะครับ แต่ว่า ได้ข่าวว่าแพทนี้มันน่าจะไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่า แต่ก็ ลองดูนะครับ อ่า แค่นี้ก็สุดยอดแล้วฮะ เก้าสิบ มันก็จะตีไวไปไหนแล้ว ดูนะครับ ตอนนี้ เอ บี จะหมด เรามาลองดูตอน เอ บี หมดนะครับ ว่า เอ เอส พี ดี เนี่ย มันจะลดลงแค่ไหน ใกล้หมดแล้วครับ นี่ครับ ขวานคลิก <laughs> แล้วก็ขวาน อ่า Double Attack นี่นะครับ อ่า ตอนนี้ เอ เอส พี ดี เหลือแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แต่มันก็ยังตีไวอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวจะตีให้ดูเรื่อยๆนะ นี่ฮะ คลิกก็ออกค่อนข้างบ่อยนะครับ ตอนนี้ลักแค่ อ่า ยี่สิบเอ็ด เอง ที่ผมวางแผนไว้เนี่ยจะอัพไว้ประมาณน่าจะ สี่สิบ นะครับ แล้วก็สเต็งประมาณ แค่ เจ็ดสิบห้า ฮะ จะเล่นพ่อค้าแบบสาย อ่า กวนประสาทนิดนึงฮะ คลิบ้าง ดับเบิลบ้างอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบแรงสุดหรืออะไรสุด อาจจะเป็นพวกเป็ดอย่างเงี้ย ผมมองว่ามัน มันมีความเซ็กซี่ฮะ ตี ออก auto spell หลายๆอันเนี่ย เยี่ยมไปเลยล่ะ เอ ส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ลองสังเกตดูว่า ถ้าเกิดหามาใช้แบบผมเนี่ย จะบ้าบอหรือเปล่า หรือว่า จะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะ ดูประโยชน์ของเสื้อน้ำครับ นี่ครับ ทำให้โดนเวทน้ำ เบาลงนะครับ เบาลงเป็นพันเลยแหละฮะ ทำให้เรายืนรับ damage ได้ ไม่ต้องวิ่งหนี ลองสังเกตดูนะครับว่าขวานอันนี้มันดีจริงหรือเปล่าฮะ แล้วก็ลองสังเกต เอส พี ดี ถ้าคุณจะมาเล่น พ่อค้าสาย จี แบบผมเนี่ย ก็ผมว่าสนุกดีนะครับ เลเวลเพลินดี เก็บเลเวลเพลินดี ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่หมวกอะไรทั้งสิ้น มันก็ ตีมันนะครับ <laughs> ออกทั้งคีย์ออกทั้ง Double Attack อืม เยี่ยมไปเลยล่ะ ตอนนี้ก็เลเวล แปดสิบห้า นะครับ ค่าฟรีมัน เยอะแล้วล่ะฮะ เอจิ เก้าสิบห้า ฟรี สองร้อยเก้าสิบหก ค่าฮิตก็ตีโดนเกือบทุกนัดนะครับ เยี่ยมไปเลยล่ะ ลองสังเกตนะครับ นี่ฮะ ตีมันไหมครับ <laughs> นี่ครับ ติดคลิบ้าง ติด double บ้าง ติด สายฟ้าบ้าง อะไรบ้าง นี่ครับ รัวๆครับ <laughs> นี่มันเสกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะตีให้ดูเรื่อยๆนะครับ เอส พี ดี ตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โดยที่มี ยาเพิ่ม เอ จี สิบ นี่นะครับ มันมาก เอ บี เขาที โอ้โห หนีเลยครับ เราไปขอ เอ บี ซะหน่อย อ่า เจ้าตัวหนอนตัวเล็กๆเนี่ยมันจิกแรงนะครับ ถ้าเจอลุมก็วิ่งหนีดีกว่า เปลืองยา อ่า ลองสังเกตนะครับ <laughs> งูดำหนึ่งใบแล้วก็สอง เอส เอส เนี่ยมัน มันดีหรือเปล่าฮะ อาจจะลองหามาใช้แบบผมก็ได้ ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่หมวกอะไรทั้งสิ้นแล้วครับ เพราะว่า <laughs> มีทั้ง double แล้วก็มี มีทุกอย่างที่คุณต้องการฮะ โอเคครับ อ่า เดี๋ยว จะทำของแถมสำหรับคลิปนี้ให้ดูนะครับ ก็คือนี่ครับ กระบอง บางคนก็บอกว่า เออ ขวานออกเนี่ยมันแพงแพง เราหากระบองมาใส่ได้ไหมพี่ อะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ กระบองอันนี้ถือว่าดีมากนะ เป็นซอสเมดบวกเจ็ดเลย แล้วก็ใส่การ์ดงูดำด้วย เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู การ์ดงูดำ โอเคครับ เดี๋ยวจะใส่กระบองให้ดูนะครับ นี่ครับ กระบองถือว่าทำ เอส พี ได้สูงพอๆกับขวานออกนะครับ แต่ว่ามันจะ น้อยกว่านิดหน่อยนะครับ บางครั้งก็อาจจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ถ้าเกิด status ไม่ ไม่เท่านี้เนี่ยฮะ มันจะน้อยกว่าขวานออกนิดหน่อย แต่ลองดูนะครับ เดี๋ยวปรับให้ครบก่อน นี่ครับ เป็น ฟอสเมด ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่า เป็นไอเทมที่โอเคเลย ราคาก็ไม่แพงด้วย บวกเจ็ด น่าจะไม่เกิน เจ็ดแปด เอ็ม นะครับ แล้วก็การ์ดงูดำ M กว่า สอง เอ็ม ลองดูนะครับ ที่ตีเบาเพราะว่า อ่า ค่า strength ของตัวนี้เนี่ย อัพน้อยด้วย เพราะว่าผมพี่เลนนะ ไปอัพ luck <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไปเล่นขำๆสนุกสนุก อ่ะ ลองสังเกตนะครับ งูดำอันนี้เนี่ย Double Attack เนี่ย มันจะติดยากนิดนึงฮะ เพราะว่ามันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับหมวกงูเนี่ย หมวกงูผมว่าติดบ่อยมากนะครับ น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหมวกที่ดีที่สุด ใน RO EXE ก็ว่าได้นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ เอ พี ดี ก็ร้อย ร้อยแปดสิบแปดนะครับ นี่ครับ ลองใส่ขวาน Orc อันเดิมนะครับ บวกเจ็ด นี่ครับ เป็น ร้อยแปดสิบเก้า ก็เห็น เห็นไหมครับว่ามันต่างกันหนึ่ง อ่ะ นี่มีคีด้วย มันมาก โอ้โห พูดถึงคีคีก็มานะครับ เต่าคีใส่ โอเค แล้วลองดู อ่า two hand นะครับ two hand two hand จะลดลงไปเท่าไหร่ นี่ครับ ร้อยแปดสิบหก อ่ะ ลดลงไป สาม two hand เนี่ยจะเป็นขวานสองมือนะครับ มันจะตี ตีช้ากว่า แต่ว่า damage เนี่ย เยอะ เยอะมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นสองรูบวกเยอะๆ ใส่การ์ด อ่า ดีๆเนี่ย โอ้โห อาจจะตีมอนเป็นพันเลยนะครับ แต่อันนี้ อ่า ไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมชอบตีรัวๆฮะ อ่า นี่ครับ ตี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  นี่ครับ ถึงจะตีเบานะครับ แต่ว่ามันก็มีอะไรให้เราดูเยอะนะครับ ทั้ง auto spell นู่นนี่นั่นเยอะแยะ นี่ครับ <laughs> อัตราค่า critical นะครับ ถ้าเกิดดูจาก damage แล้วมันน่าจะเป็น damage คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ จาก damage ปกติ ส่วน Double Attack เนี่ยก็ตามชื่อมันเลย ก็คือคูณสองนั่นเองครับ ลองดูไปนะครับ ขวาน Orc อ่า อันเดิมของผมนะครับ ก็คือสองมดสองเหมืองจะตีแรงกว่านี้ พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันจำเป็นต้องใส่หมวกงูนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ปกติตอนเก็บเลเวลธรรมดาเนี่ย ผมจะใส่หมวกปีโกะฮะ เพราะว่าลองดูนะครับ เราไม่ได้ เอ บี เนี่ย เราก็ยังวิ่งเร็วนะครับ มันสะดวกในในการเดินเก็บเลเวลมากเลย ลองดูครับ นี่ครับ ไม่ต้องมี เอ บี ไม่ต้องมีพีท ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าพ่อค้าเนี่ยมัน สุดยอดอยู่แล้วครับ ขึ้นชื่อเรื่องแบกของหนักแบกยาเยอะ มีอะไรก็ปั๊มไปครับเรื่อยๆ ขายของก็ขายได้แพงกว่าชาวบ้านนะครับ ซื้อของก็ถูกกว่าชาวบ้านนะ สบายสบายครับ แต่ตัวนี้มันจะตายยากไปไหนเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ตีใหม่ นี่ฮะ เรียกได้ว่าตีกันเพลินเลยทีเดียว อ่ะ แต่บางครั้งมันก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ติดคิ ไม่ติด Double Attack นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ อย่างที่ตั้งใจไว้ลักน่าจะ สามสิบ หรือ สี่สิบ มันทำให้คลิกติดบ่อยกว่านี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะ อ่ะ ติดหมวกงูด้วย ไม่ใช่หมวกงูสิครับ งูดำ อ่า นั่นแหละ นี่ฮะ เป็นสายที่เลิศหรูมาก ลีดขอยืนยันค่ะว่า สายนี้อร่อยเลิศค่ะ <laughs> โอเคฮะ ลองดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ติดขี้ด้วย ติดงูดำด้วยครับ สุดยอดมาก ใครชอบหรือว่าใครมีคำถามหรืออยากพูดคุยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ <laughs> อย่า อย่าด่าแล้วกันฮะ ด่ามาเดี๋ยวด่ากลับไม่โกงอ่ะ บอกเลย นี่ครับ ติดขี้รัวๆ ตีข้างแอดเนี่ยบอกได้เลย แอดยังอายบางคน เดี๋ยวถ้าเลเวลแปด อ่ะไม่ใช่สิครับ เลเวลเก้าสิบเนี่ย น่าจะอัพสเต็งไปถึง สิบห้าหรือเจ็ดสิบแล้วก็ น่าจะตีแรงกว่านี้นิดนึงนะ ส่วน Agi คิดว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ พอแค่นี้ก็ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้ง่ายๆแล้ว เอ เอส พี ดี ลองดูครับ ตีมันๆ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเร่งเสียงให้ดูนะครับ ว่ามันรัวแค่ไหน สำหรับคลิปนี้ถ้าเสียงดังก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าจะ ให้ดูกันจริงๆนะว่า มันตีเร็วตีรัวแล้วก็มันแค่ไหน <laughs> นี่นะครับ นี่ฮะ Lightning Bolt Leg Athena Lightning Bolt Critical รัวๆนะครับ มันที่สุด สำหรับใครที่เจอ อ่า Hunter ชื่อว่า คนขายพลอยแล้วก็พ่อค้าพลอยเนี่ยฮะ ทักได้นะครับ ไม่หยิ่งแน่นอนฮะ มีอะไรก็ถามได้ตลอด ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แมวน้ำกับเกาะเต่าสองที่นะครับ ที่แมวน้ำก็จะไปหาไซฟ้าขาย ส่วนที่นี่ก็จะมาเวลฮะ เรื่อยๆ ผมมองว่าที่นี่มันมอนเยอะดีนะครับ ไม่ต้องไปแย่งกับใคร มันไม่ตีเราออโต้ด้วย นี่แหละสำคัญเลย สบายสบาย โอเค ลองดูนะครับ มันติดบ่อย ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า เอ ส พี ดี ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับตอนนี้ จริงๆแล้วถ้าตีแรงกว่านี้สักนิดหนึ่งก็ ถือว่า จะดีกว่านี้มาก <laughs> แต่ แค่นี้ก็พอใจแล้วฮะ ลองดูนะครับ <laughs> ตีมันมากครับ บางคนเนี่ย คนที่เล่นพ่อค้าสาย critical นะครับนะ ก็บางคนก็หาคลิปต่อนะครับ ที่บวก บางคนที่เล่นสาย critical แท้เนี่ย บาง บางคนเขาก็ หาคลิปที่บวกอัตราการ critical มาใส่สอง สองข้างเลยนะครับ มัน จะคลิรัวกว่านี้ แต่ว่าจุดประสงค์ของผมก็คือ อยากให้มี auto spell ด้วย ก็เลย เอาเป็นสองตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่า ลองดูนี่ฮะ ประโยชน์ของเสื้อน้ำ ทำให้ยืนรับเวทได้อย่างสบาย สู้ๆ อืม ลองดูนะครับ ว่ามันแค่ไหน เดี๋ยวลองเปลี่ยน ลองใช้ดาบหน่อย ลองใช้ดาบนะครับ อ่า ตอนนี้ ไม่ติดบัฟอะดรีนาลีนของแบ็กสมิธนะครับ ลองดูว่าตีช้าแค่ไหน <laughs> ดูนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เอง ถือว่าเกรียนมาก อ่า ไม่เอาดีกว่า เอาเหมือนเดิม โอเค นี่ครับ มันฮะ มัน ใส่แว่นซะหน่อย เพื่อความหล่อนี่ครับ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปตีแมวน้ำบ้างดีกว่านะครับ บางคนอาจจะเบื่อที่นี่ โอเค วาร์ปกลับเมืองนิดนึง โอเคครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ อ่า เป็นสิงโตทะเลนะ ไม่ใช่แมวน้ำ เดี๋ยวจะเดินไปทักทายแมวน้ำนิดนึง ตอนนี้ตีสิงโตทะเลกันก่อนนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็อาจจะเสียงดังไปนิดนึง <laughs> จะถือสากันนะครับ เพราะว่า เอ่อ ตีมันมาก ลองสังเกตนะครับ มอนตายไวมากๆ อย่างที่เคยบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ ใครมาแมป ที่มอนธาตุน้ำเนี่ย คุณให้เสก เคลือบอาวุธธาตุให้ก็ได้นะครับ จะตีแรงมากๆฮะ ส่วนผมเนี่ย เน้นเก็บเลเวลคนเดียวเรื่อยๆฮะ ไม่ต้อง เอ บี ไม่ต้องอะไรก็ได้ ก็จะตีเบาๆอย่างนี้แหละ เรื่อยๆนี่ครับ เจอแล้วแมวน้ำ นี่นะครับ <laughs> ลองสังเกตนะครับ ติดทั้งคิติดทั้ง เอ่อ double damage ติดทุกอย่างฮะ ที่เราต้องการ นี่ครับ เป็นไงครับ <laughs> ถูกใจไหมครับเดี๋ยวเราถอดหมวก ถอดหมวกไปตีเหมือนพ่อค้าที่แบบ จนๆคนหนึ่งฮะ ไม่มีหมวกใส่ ไม่มีของอะไรเงี้ย มอนอยู่ไหนเอ่ย มอน มาแมปนี้จริงๆก็อยากได้หมวกอ่าหมวก หมวกเป็ดมากเลยนะครับ ไม่เคยได้เลย เดี๋ยวว่าจะหามาใส่ มันเท่ดี นี่ครับอ่าลองดูคีนะครับ ติดเล็กอาเทนาก็คีพันสองแรงมาก นี่ฮะ <laughs> ทั้งขี้ทั้งงูดำเป็นไงครับ <laughs> เออมัน โคตรมันครับ น่ารักจังเลย ขอบคุณครับ ใจดีนะครับ เอ บี ให้ด้วย แมปนี้เป็นแมปยอดนิยมจริงๆนะครับ เพราะว่า เขาจะมาหาไซฟ้าขาย อันหนึ่งเดี๋ยวนี้ สองพันห้าร้อย เซนีนะครับ อืม ถือว่า เป็นแบบหาเงินยอดเยี่ยมเลย ลองดู damage นะครับ แล้วก็ความเร็ว แล้วก็ อ่า auto spell ที่มันออกนะครับ สุดยอดมาก มอนน้อยไปนิดนึงฮะ เพราะว่าคนเยอะ โอเคครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ยังไงขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า เราก็ได้ข้อสรุปกันแล้วนะครับว่า อ่ะ ถ้าเกิดของอย่างนี้เนี่ยมันตีประมาณไหนขวานคิ อ่า ฟอสเมดงูดำมัน ใช้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ อ่ะ ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าครับ จะหาอะไรแปลกๆมาให้ดูอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ